สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนูยูเค นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปนะคะ พูดกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ผิวที่แชมใช้นะคะ ก็มี FC ที่ได้ไถ่ถามกันมา ถามว่าเคล็ดลับอะไรตอนนี้ทำไมแชมดูผิวสวยจังเลย คือ สวยไม่สวยก็ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ชมกันนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะจ๊ะ ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของผิวจริงๆ แล้วก็อะไรที่แชมใช้จริงนะคะ ซึ่งเราก็พูดกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้านะคะ ว่าแชมใช้อะไรในการบำรุงผิวหน้า ต้องไล่กลับไปดูคลิปก่อนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาพูดของเรื่องผิวกายค่ะนะคะ ผิวกายที่แชมใช้เนี่ยเห็นดำๆแบบนี้เนี่ยเห็นสีผิวแบบนี้เนี่ยคือเฮ้ยพอเราเห็นว่ามีคนเริ่มทัก มีคนเริ่มชม มีคนเริ่มชอบ ซึ่งโดยเฉพาะคนไทยนะเริ่มหันมาชอบสีผิวแบบนี้ขึ้น แล้วก็อยากจะรู้เคล็ดลับของเรา เราก็รู้สึกว่าดีใจด้วยที่สำหรับสาว ผิวสีมีความภาคภูมิใจในสีผิวที่ตัวมีนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะอุ้ยสีผิวแบบนี้นี่คือหมองมนหม่นไหมค่ะนะจ๊ะแต่ว่าปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนค่ะท่านผู้ชมค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีผิวสี อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นสาวผิวแทนผิวดำผิวอะไรก็แล้วแต่ผิวน้ำตาลผิวน้ำผึ้งจงภูมิใจเถิดที่เกิดมีสีผิว เป็นของคุณนะคะ ผิวไหนๆก็แล้วแต่คุณสวยได้หมดไม่ว่าจะดำจะขาวนะคะ คุณก็ต้องดูเอาว่า ใครท่านไหนเขาบำรุงยังไงนะคะ แต่สำหรับตัวฉันเองเนี่ยฉันไม่สนใครจะมาบอกว่าต้องขาวอย่างนู้นนะทำไมดำจังเลยโนจ้าฉันชอบแบบนี้จ้านะคะ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ เข้าประเด็นกันเลยดีกว่าก่อนยืดเยื้อยืดยาว2นาทีแล้วนะคะ ในกล่องที่ฉันถืออยู่นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉันใช้จริงแล้วก็ไม่จกตานะคะแล้วที่สำคัญสปอนเซอร์ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์รายการเรานะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะบอกว่าของที่ฉันใช้จริงเนี่ยมันคือยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งเราได้ใช้หลาย ๆ ยี่ห้อแล้วเหมือนกันตั้งแต่ Body Shop Jo Malone นะคะ ที่เคยใช้แต่ว่าส่วนตัวนะ ตอนเคยใช้ Body Shop อะนานแล้วนะคะ Body Shop ตอนนี้ก็รู้สึกว่าธรรมดานะคะแต่สำหรับตอนนี้เนี่ยฉันมาติดตัวนี้เนี่ยที่บางท่านเห็นว่าทำไมมีผิวแบบว่าดูสวยขึ้นดูมีน้ำมีนวลขึ้นฉันไม่รู้นะคะว่ามันเป็นเพราะว่าน้ำมันของยี่ห้อนี้หรือเปล่านะคะ Neal's Yard นะจ๊ะ New Yard เนี่ยนะ ก็ Neal's Yard Remedy เนี่ยนะคะก็มีขายอยู่ที่ในไทยด้วยนะคะก็เพื่อนๆต้องลองดูเอาเองนะเพราะว่าเวลาฉันสั่งทีเนี่ยฉันก็จะสั่งเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยว่ามีผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญเนี่ย คุณสามารถให้เขาผสมให้ด้วย คุณสามารถซื้อมาเองเป็นน้ำมันที่เป็น base นะคะ แล้วก็ซื้ออโรมาของเขามาผสมนะ ที่ฉันใช้ก็คือน้ำมันออร์แกนิกของ Neal's Yard นะคะ แล้วฉันคิดว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เนี่ย ซึ่งเป็นแบรนด์ของอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปแถว Covent Garden เนี่ย ก็จะเห็นค่อนข้างแฟนซีนะคะ ก็เป็น ตึกอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันหลังฉันจะไปถ่ายให้ดูนะ ก็เป็น shop ของเขา Neal's Yard เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนะ ก็เป็นแบรนด์ที่อายุอานามก็ตั้งแต่ปี 1981 นะคะ ก็ตีไปเกือบเกือบ 40 ปีอ่ะ 39 ปีนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ เริ่มต้นโดยการใช้น้ำมันออร์แกนิกของออร์แกนิกใส่ใจเรื่องคุณภาพ และสิ่งที่สำคัญที่ฉันชอบของแบรนด์นี้ก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์ของเขานะคะ ซึ่งลาเวนเดอร์เนี่ย ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ โอ้โห น้ำมันคือแม่งโคตรมีประโยชน์สุดๆเลยค่ะ ทาเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆอ่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือสั่งมาหลายขวดมากอ่ะ นะคะ ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะฮะ แล้วก็มี shower gel ก็มีนะคะ ก็พยายามที่จะ ใช้ของที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะใน Facebook Fanpage นะคะ ของประเทศไทยก็น่าจะมีนะคะ เคยฉันเคยลอง search อยู่ว่าที่ไทยมันก็มีนะคะ Neal's Yard เนี่ย Remedy Thailand อ่ะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ความเก๋ของนอกเหนือจาก packaging ที่ฉันชอบนะคะ คอนเทนเนอร์ของเขาเนี่ยที่เป็น ขวดสีฟ้าเนี่ย สีน้ำเงินเข้มเนี่ย คือมีความเป็นอังกฤษอังกฤษท่านผู้ชมเนาะแล้วเก๋มากแล้วกับโลโก้ที่แบบว่าเป็นนะคะ ต้นไม้แล้วก็มีรากด้วยเก๋มากเลยอะ่ะโอ้แล้วก็น้ำมันเขาคือคุณค่ะแม่งโคตรสุดยอดของสุดยอดเลย ทาลงบนผิวนะจ๊ะ แล้วก็คือแบบมันไม่เหนียวเหนบอะแต่ว่ากลิ่นมันโคตรหอมอะเพื่อนๆ แล้วเรารู้สึกว่าเขาเลือกสรรกับน้ำมันออร์แกนิกที่มีคุณภาพจริงๆอะนะคะ จริงๆแล้วการใช้น้ำมันออร์แกนิกเนี่ย น้ำมันอะนะคะ มันก็จะมีหลายเกรด สิ่งหนึ่งที่แชมจะไม่ใช้ทาตัวเลยนะคะสำหรับแชมแชมไม่รู้ว่าใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ น้ำมันที่แชมไม่ใช้ก็คืออีพวกที่เป็นJohnson & Johnson อะไรแบบเนี้ยขวด ที่มันเป็นขวดพลาสติกอะนะ เรามองว่านั่นมันคือปิโตรเลียมไปนะคะแชมชอบอะไรที่มันเป็นน้ำมันมาจากพืชนะคะ จากธรรมชาติ แล้วเราก็จะชโลมอย่างเนี้ยเพื่อนๆ ก็นะคะ ถูๆไปแล้วมันมีหลายแบรนด์เพื่อนๆไม่ใช่แค่ว่า Neal's Yard อย่างเดียวนะที่แบบว่าใช้ได้ใช้ดีแล้วที่สำคัญราคามันก็จับต้องได้อะนะคะไม่ได้แพงอะไรจนเวอร์เกินไปอะไรแบบเนี้ยก็คือทาไปแบบนี้เลยนะคะแล้ว คือคุณมันลดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเทให้ดู คือไม่จกตา อาจจะมองไม่ชัดนะคะเพื่อนๆนี่คือเคล็ดลับความงามของการดูผิวและผิวจริงๆนะคะ นี่ ฉันก็ทาฉันก็บำรุงอย่างเงี้ย ได้ทั้งมือนะคะเราก็ได้ทั้งตัวพออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ชโลมเลยค่ะ นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้นวดได้อย่างเดียวนะเพื่อนๆใช้ทาตัวก็ได้นะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ แชมชอบนะคะก็คือเป็น น้ำมันที่เป็นน้ำมันกัญชงนะคะ hemp oil เป็นพืชจำพวกกัญชาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเรา ดีนะคะดีก็คือผิวกระชับขึ้นผิวมีออร่าขึ้นนะจ๊ะที่สำคัญเนี่ยคำว่าผิวสวยเนี่ยสำหรับแชมเนี่ยคือการที่มีสีผิวมีเม็ดสีที่สม่ำเสมอนะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นผิวขาวอย่างเดียวผิวดำถ้าเกิดว่าคุณเป็นผิวดำที่เนียนคุณก็สวยได้ค่ะดังนั้นเนี่ย นะใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติปังสุดละจ้าดีสุดละจ้าดูสิเพิ่งมาส่งวันนี้พอดีเลยนะคะก็มาได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าของที่ใช้ไปมันก็หมดแล้วว่าแพ็กเกจก็ปกติทั่วไปเนี่ยดูสิเขาแพ็คมาก็เป็นกล่องธรรมดาแค่นี้ค่ะแต่ข้างในก็เป็นมีความเป็น Neal's Yard นะจ๊ะ Neal's Yard อุ๊บ โอเคเพื่อนๆนะจ๊ะ แป๊บนึงนะขอเช็คก่อนเธอจ๋า โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปข้างนอกก่อนลาแล้วโชคดีแล้วก็สวัสดีจ้า love you all นะคะ มีอะไรคอมเมนต์กันมานะคะอยากให้รีวิวอะไรก็พิมพ์มาใต้ล่างนะคะเพื่อนๆนะ